เอา ยอก อื้อหือ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเองนะครับ กับในช่อง SARUNพันกว่าเรื่อง Channel วันนี้ก็นี่ ง่ายๆ เลยครับ หลังเลิกงาน เหลืองเลย ไข่ต้ม กับข้าวสวยร้อนๆ ครับ เอา เมนูง่ายๆ หลังเลิกงานครับ นึกอะไรไม่ออกครับ เอา โอ้ย นี่ โอ้ ข้าวฮ้อนๆ เลยครับ หุงใหม่ๆ เอา กินง่ายๆ บ่ต้องมีหยังนักครับ ข้าวไข่ต้มก็กินได้ครับ เอา นี่ เอา แล้วก็มีน้ำยำครับ เป็นน้ำยำราดไข่ครับ แล้วก็มีแจ่วบอง นี่ เอา มา เพื่อเป็นการไม่รอช้า เอาเลยครับ จิ้มแจ่วบองมาเด้อ เอา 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 นี่ นี่ จัดไป ยอก อื้อหือ อื้อหือ เหมาะครับ ขอน้ำยำก่อน ราดไป ข้าวฮ้อนๆ ครับ แบบบ่ต้องเป่า ยอก อื้อหือ ลูกโดด เข้าท่าครับ เหมาะขนาด ดู เอา เอ้ย ยอก อื้อหือ น้ำยำก็เหมาะครับ แจ่วบองกับเหมาะ เอาใส่แจ่วบองกัน เอา เป็นเม็ดมะขามเลย โอ้ นี่ เอา เพื่อนทางใกล้ทางไกลครับ กินข้าวด้วยกันครับ ไข่ต้มครับวันนี้ ไม่ต้องมีอะไรมากมายครับ ข้าวไข่ต้มเราก็อยู่ได้ครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ นี่ เหมาะ แจ่วบองขยำข้าว นี่ สุดยอด เอา สองลูก ราดน้ำจิ้มไป นี่ เอาคำใหญ่ๆ ยอก คำสุดท้าย นี่ เป็นคำ อ๋อ ยอก แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อน